ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Smartphone ของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในปี 2026 นั่นก็คือ Nokia Nx Pro 5G บอกเลยว่ารุ่นนี้ถือเป็นการกลับมาของ Nokia ในแบบที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะเขาไม่ได้มาเล่น ๆ แต่จัดเต็มทั้งดีไซน์ที่หรูหรา สเปคที่ทรงพลัง และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไปและการทำงานระดับโปร เริ่มจากดีไซน์กันก่อน Nokia Nx Pro 5G มาพร้อมกับบอดี้ที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยกับความคลาสสิกแบบฉบับโนเกีย ด้านหลังใช้กระจก Gorilla Glass Victus 3 ที่มีความแข็งแรงและทนทานสูงขอบเครื่องทำจากอลูมิเนียมอลลอยเกรดพรีเมียม ทำให้จับถือแล้วรู้สึกมั่นคงหรูหรา หน้าจอขนาด 6.9 นิ้ว AMOLED LTPO 2K บวก Refresh Rate สูงสุด 165 Hz และรองรับ HDR 10 บวกสีสันสดคมชัดจัดว่าเหมาะทั้งดูหนังเล่นเกมและทำงานแบบ Multitask ด้านประสิทธิภาพ Nokia Nx Pro 5G ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon 8 Gen 5 ที่ถือว่าแรงที่สุดในตลาดตอนนี้ ผสานกับแรมขนาด 16 GB LPDDR5X และความจุภายในสูงสุด1 TB แบบ UFS 4.1 ทำให้การเปิดแอปหรือเล่นเกมกราฟิกหนักๆทำได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุดพร้อมระบบระบายความร้อน Vapor Chamber ที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิได้อย่างดี เหมาะกับคอเกมหรือสายทำงานที่ต้องการความเร็วแรงต่อเนื่อง ในส่วนของกล้อง Nokia Nx Pro 5G ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนกล้องหลัก 200MP เซนเซอร์ใหญ่พิเศษ ร่วมกับเลนส์ Ultra Wide 50MP และ Telephoto 64MP ที่ซูม optical ได้ 5x รวมทั้งยังมีระบบ AI Imaging Pro ที่ช่วยปรับแสงสีและโทนภาพให้เหมาะกับทุกสภาพแวดล้อม ถ่ายกลางคืนก็ยังคมชัดรายละเอียดครบรวมถึงการถ่ายวิดีโอระดับ 8K ที่นิ่งด้วยระบบกันสั่น OIS บวก EIS ด้านกล้องหน้า 60MP Ultra Clear Selfie เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปลงโซเชียลหรือวิดีโอคอลคุณภาพสูง แบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดสุดๆ ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆ รองรับชาร์จไว 120W และยังมีชาร์จไร้สาย 50W รวมถึง Reverse Wireless Charging ที่สามารถชาร์จอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ระบบปฏิบัติการที่ใช้เป็น Android 16 เวอร์ชันล่าสุดที่ปรับแต่งโดย Nokia UI ให้ความลื่นไหลและอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวๆ ตามสไตล์ Nokia ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย อีกหนึ่งจุดเด่นคือเรื่องการเชื่อมต่อ เพราะรุ่นนี้รองรับ 5G mmWave และ sub -6 GHz ครอบคลุมทุกเครือข่าย Wi-Fi 7 มาตรฐานล่าสุด Bluetooth 6.2 และ NFC ครบเครื่องสำหรับการใช้งานยุคใหม่ ใครที่ชอบทำงานออนไลน์หรือสตรีมมิ่งจะต้องชอบแน่นอน เมื่อพูดถึงราคา Nokia Nx Pro 5G เปิดตัวมาในระดับที่น่าประทับใจมาก เมื่อเทียบกับสเปคและฟีเจอร์ทั้งหมด ราคาเริ่มต้นเพียง 29,999 บาทสำหรับรุ่นความจุ 256 GB และยังมีรุ่น 512 GB กับ 1 TB ให้เลือกตามความต้องการ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากในตลาดสมาร์ทโฟนพรีเมียมปี 2026 สรุปแล้ว Nokia Nx Pro 5G ถือเป็นการกลับมาที่ทรงพลังของ Nokia ในยุค 5G อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรูหราหน้าจอสวยสเปคแรงกล้องเทพ แบตอึดและราคาที่จับต้องได้เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งสายทำงาน สายเกมและคนที่ชอบมือถือพรีเมียมครบเครื่อง